มันไม่ขึ้นจริงๆมันไม่เขียวมันไม่เขียว
เออ
อ่าฮะ
นายเป็น
อ่าฮะวันนี้เราไม่ได้เป็นนะฮะ
เหลือห้าคน
จริงไม่ได้เลย
เนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวมาเครื่อง
ไปด้วยกันทั้งหมดไหม ฮะ
เอาไปเขาแล้วฆาตกรจะฆ่ายังไง
เนี่ยมาให้หมดเลยมาให้หมด
วันนี้เราน่าจะไม่ได้เป็นนะ
ไฟดับอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้อะไร
ต้องไปซ่อมไฟหรือเปล่า อ้าว
ทุกคน
ยังไงหรอครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้
คุณเบอร์หนึ่ง
ขอนิดนึง โหวตคุณเหมย
ว่า
เมื่อกี้เหตุการณ์ฟังก่อนเมื่อกี้เหตุการณ์
เอา
เอ้าไฟดับแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็อยู่ดีก็ reactor ดังแต่แล้วเหมยก็ร้องเอ๊ะเหมือนกดผิด
ไม่ใช่
แต่ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแต่กด แล้วเอ๊ะตกใจเหมือนตัวเองกดผิดด้วยใช่ไหม
ไม่เหมยไม่ได้เป็น
ก่อน
หมดพี่เหมยใช่ไหม
เหมย
ทำไม เออก็ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ได้นะก็ได้แต่แบบคือเขาร้องก่อนมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกอะเอ้าไฟดับแต่แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
เหมยไม่ได้เป็น
แล้วก็ร้องเอ๊ะอีกทีตอนที่มัน reactor ดังไม่ใช่ไฟดับอะ get ปะ
โอ้ย ไม่ได้เป็นนะ
พี่ พี่ไม่เป็น
แล้วถ้าพี่เหมยไม่ได้เป็นใครอะ
ไม่รู้อันนี้ลองโหวตก่อนเพราะเมื่อกี้มันแปลกๆอะคือแบบร้องแบบเอ้ยไฟดับแต่คือแม่งยังไม่มีอะไรเลยอะมันยังไม่มีอะไรเลยเว้ยแต่ร้องไฟดับอะ
เหมยไม่ได้เป็นอะ
เฮ้ยไม่ได้เลย
ไม่ใช่เห็นไหม
อ้าว
เอาเห็นไหมไม่
ไม่ใช่
เออ
ได้เป็นไง
ใครเป็นวะ
ก็แค่ตกใจว่าไฟ
ไม่โหวต
ก็แค่ตกใจว่าไฟดับ
ตัดไว้ก่อนเลย
ด้วยทั้งหมดเลยมา
อ่ะ
ไปกันทั้งหมดเลยมา
ไม่มันไม่ได้ไฟดับเว้ย
ไปกันทั้งหมดเลย
ตกใจที่
อืมหมุนยากชิบหายเลย
โอ้ยทำภารกิจไม่ ทำภารกิจยังไม่เสร็จ เป็นผีก็ต้องทำภารกิจ
อ่าโอเคตอนนี้ที่น่าสงสัยที่สุดก็คือ เดี๋ยวเราปล่อยเขาไปก่อนเราไปทำ quest ก่อน บอกว่าอยากให้น้องหน้ามาเป็นลูกไก่ โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปทำ quest อื่นรอ โอเค ถังแก๊สถังแก๊ส เอาไปกินใช่ปะอ๋อไม่ใช่ ไปซ่อมไฟต่อนะคะทุกคนนะ อันนะ ต่อสายไฟ ที่เห็นเงียบๆก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเป็นคนที่ ไม่รู้จะพูดอะไรดี ดับไฟอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ โอเค งงตั้งนานว่า quest นี้มันทำยังไง เราไปดูต่อก่อนที่ตรงไอ้ที่เดินมันมีคนตายหรือเปล่า ไม่มีนะคะ
โอ
จบนะสีดำ
พี่
้
หาย
แน่
ตายต้นนา
หน่อย นะ
ขับบันมากับหนูแล้วฆ่าหนูตาย
จะไปเข้าห้องน้ำกัน
เขาบันฆ่าหนู เขาบันใจร้าย พี่จะแย่งสิเขาปันไว้
ไม่ตอนแรกอาจจะฆ่าพี่เหมยคนแรกแต่พี่เหมยดันตายเพราะการโหวตเนี่ยแหละ
เหมือนกับว่าพี่เหมือนไงไม่รู้
โอเคเป็นไงเจ้า
เขาปันค่ะพี่ เขาปันค่ะพี่
ในที่สุดนะฮะ
จีระ
<laughs> ในที่สุดก็ได้เป็นสักที เราไปไหนดี ไปเนียนๆทำ quest ก่อน เอาค่าเข้าไปไม่ได้นะเพราะว่า พี่ฟ้ามันฉลาดเหลือเกิน ไฟดับไฟดับ
คุณชมพูตายครับ ผมตรวจชีพจรครับ
อยู่ไหนกันนะทุกคน
หนูตรวจชีพจรเลยแบบทำ quest เสร็จแล้ว ชีพจรก็ลงมา
อยู่ไหนกันนะ
นั่งตรวจนานมาก สุดท้ายก็พี่เหมยก็ตาย
อืมอยู่ไหนกันหมดอะทุกคน
ใครทำ หนูอยู่ในห้องที่อะไรอะ
พี่ซ่อมไฟ
ใกล้ๆรูด
อ่า
เมื่อกี้ที่ไฟ
บัตรนั่นอะ ห้อง
ตะกี้
ดับอ่ะ
รูดบัตรอะ
น้องอยู่ห้องแลบ
เมื่อกี้ที่ไฟดับพี่กำลังแก้ไฟ
หนูอยู่ในนั้นเลยอะ
อืม
แล้วก็หนูทำเสร็จแล้วก็หนู มาตุยมาดูชีพจรแล้ว
ล่าสุดน้องเจอฮารุที่ห้อง
ดูไปสักพัก
ใช่ใช่ใช่
หนูก็ออกไป
ปั้น
แล้วเข้ามาอีกที
อยู่กับ
ล่าสุดน้อง
ปั้น
แล้วก็สุดท้าย
ฮารุที่ห้องไอห้อง
อยู่
ยังไงวะ
นอน
ใช่
พยาบาล
สีดำ
อยู่
สีดำสีดำแป๊บนะสีดำบอกเคยเสร็จแล้วเหรอ
เออ ใช่ ผมเหรอ คนจะเสียใจทีหลังคอยดู
น้องคิดว่าสีดำไม่ใช่แหละ
คุณจะเสียใจ พี่เหมย
สีดำ
นะครับ
ใช่ไหมพวกเขาจะเสียใจใช่ไหม
ฮะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับบทผมเลยครับ เต็มใจนั่นแหละครับ
สรุปต้องโหวตใครกันแน่เนี่ย
ถ้าผมตายแล้วก็ถ้าในสองคนเนี้ย มีคนหนึ่งตายใช่ไหมก็แพ้แล้วอะ
โหวตใครอะปั้น
หมดเลยครับ
โหวตใครปั้น
น้อง skip
ฮะ
น้อง skip เพราะว่าถ้าฆ่าคนไปคนนึงอ่ะฆาตกรมันจะฆ่าได้แล้วทีเนี้ยเราก็จะแพ้
อืม พี่ว่าโหวตใคร เอ้าเงียบกริบแล้วอ่ะ skip ก่อนแล้วกัน
Skip skip skip.
<laughs> เราจะเอายังไงต่อดีวะทุกคน งงไปหมดละ ทุกคนเห็นอะไรไหม
สีเหลืองครับเมื่อกี้ สีเหลืองเดินผ่านต่อหน้าผมครับ ตอนที่ผมทำ quest
<laughs> ไม่ได้เป็น
ชัดเลยครับ
ไม่ปั้นพี่ไม่ได้เป็น
ไม่คือหนูทำ quest แบบ
ปั้น
ตรงปุ่มเนี่ยแล้ว ข้างๆอ่ะน่ะข้างๆขอบมุมอ่ะแล้วหนูเห็นอะไรวะสีเหลืองเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
โอเคพี่ฮารุเดินผ่านหนูโอเคหนูจำไว้แค่นี้
พี่
แล้วสุดท้าย
พี่ไม่ได้เป็น
หนูเดินมาเอ้า
ขาวอยู่ตรงไหน
เหลืองตาย
ฮะ
ขาว
สุดท้ายจบ
อะไรนะปั้น
ศพขาวอยู่ตรงไหน ศพอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
อยู่ในห้องอะไรอะที่กดปุ่มอ่ะอันที่อะไรอะไม่รู้สิ
ไม่ปิงปิงปิงฆ่าแล้วโหวตเองหรือเปล่าปิง
ไม่เชื่อหนูเชื่อพี่เถอะ
ปิงฆ่าแล้วโหวตเองพี่ไม่เห็นอะไรเลยนะ
เราชนะไปด้วยกัน
ฮารุ ฮารุฮารุ
หืมเราอะ
ฮารุฮารุคน
ฮารุหนูสงสัยฮารุตั้งแต่แบบตอนแรกแล้วนะ
ตอน เป็นแล้วทำไม ขับคอขับ
ทำไมอะ <laughs> ไม่คือตะกี้ไม่เห็นปิงอะ
เห็นไหมหัวเราะอย่างนี้ใช่เลย
คือมันไม่
ใช่
เห็นไม่คือตะกี้มันไม่เห็นปิงเว้ย
เลย ใช่ เลยใช่
ไม่
พี่กำลังทำ
เลย
พี่กำลังทำภารกิจอยู่ที่ฮารุมาหักคอเฉย
เย้
ไม่คือตะเกีย
บ๊ายบายค่ะ
ไม่ตะเกียไม่เห็นปิงเว้ยก็คิดว่าไม่มีใครอยู่คิดว่ามีพี่ฟ้าคนเดียวพอฆ่าเสร็จปุ๊บเอาปิงยืนอยู่ตรงนี้
จบละจบละ